บุกจับแม่ลูกอ่อนค้ายาบ้า 145 เม็ดคาเปนอนลูกน้อยวัย 8 วันอ้างซื้อไว้ให้ผัวเสพก่อนกอดผัว ร่ำให้เข้าคุกตรวจฉี่ผัวพบสีม่วงอีก นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามร่วมกับฝ่ายปกครอง อำเภอบรบือจับกุมนางสาวสุรัตนาอายุ 27 ปีพร้อมของยาบ้า 1 ถุงนับได้ 145 เม็ด โดยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ลงพื้นที่ปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมาย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในเขตอำเภอบรบือ จับตัวผู้ต้องหา2รายพร้อมยาเสพติด 45 เม็ดก่อนได้ซัดทอดว่ารับยาบ้ามาจากนางสาวสุรัตนาซึ่งเป็นแม่ลูกอ่อน จึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านพักพบนางสาวสุรัตนานั่งไกวเปลลูกน้อยวัย 8 วันอยู่ จึงได้ขอตรวจค้นกระเป๋า และหมายเลขธนบัตรว่า ตรงกับที่ล่อซื้อผู้ต้องหาคนแรก แต่ก็ไม่ตรงขณะที่กำลังตรวจค้นอยู่นางสาวสุรัตนาได้แสดงพิรุธพยายามล้วงกระเป๋ากางเกง จึงได้ขอตรวจสอบพบยาบ้า1ถุงนับได้ 145 เม็ด สอบถามนางสาวสุรัตนาอ้างว่าเพิ่งผ่าท้องคลอดได้ 7-8 วัน และยาบ้าในกระเป๋ากางเกงซื้อจากวัยรุ่นในหมู่บ้านไว้ให้สามีไว้เสพทำงาน และยอมรับว่าเมื่อก่อนก็เสพแต่ได้เลิกแล้วเพราะต้องให้นมลูก เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานสามีให้มารับลูก โดยเมื่อสามีมาถึงได้กอดกันกลม พร้อมขอตรวจปัสสาวะ สามีพบมีสารเสพติดในร่างกาย เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนางสาวสุรัตนา พร้อมของกลางยาบ้า 145 เม็ดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบรบือ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนสามีส่งตัวส่งบำบัดโรงพยาบาลบรบือ ต่อไป